จดและจำไว้ให้ดีเพราะหม่าล่าร้านนี้อร่อยมาก
เมนูคือมีให้เลือกเยอะแบบฉ่ำ
เรียกว่ากินจนสลบก็ยังไม่ครบทุกเมนูเลยนอกจากจะอร่อยแสงออกปากแล้ว
นอก
ร้านก็คือสวยอลังการแถมบรรยากาศก็ดีเวอร์
ร้าน มีให้เลือกนั่งกันหลายโซน
และที่สำคัญเลยเขาเป็น Pet Friendly ด้วยนะ
แยกโซนไว้สำหรับต้อนรับน้องหมาโดยเฉพาะ ถูกอกถูกใจครอบครัวเราและเต้าลูกหมาที่สุด
มาเที่ยวกันวันนี้พาทุกคนมาที่ร้าน MJ HOTPOT พิกัดพระรามสามอยู่เยื้องๆกับวัดปริวาสที่นี่จะมีเมนูให้เลือกทานทั้งแบบบุฟเฟ่ต์และ à la carte สำหรับบุฟเฟ่ต์จะมีให้เลือก สอง ราคานะครับ สี่เก้าเก้า และ หกเก้าเก้า หรือถ้าใครอยากจะทานแค่พอกรุบกริบเขาก็มีแบบ à la carte ให้เลือกด้วยนะ จะทานในห้องส่วนตัวสุด private หรือจะทานไปร้องเพลงไป ห้องคาราโอเกะแบบนี้เขาก็มีให้เลือกฟินกันด้วยนะครับ วันนี้มาถึงที่นี่ทั้งทีครอบครัวเราเลยขอเลือกทานแบบบุฟเฟ่ต์หกเก้าเก้า top price ไปเลย กดสั่งอาหารกันรัวๆแบบนี้ได้เลย ที่นี่เขาใช้วัตถุดิบมาเสิร์ฟแบบสดใหม่ทุกวัน และน้ำซุปทางร้านก็ต้มเองด้วยนะน่ากินมาก เลือกไม่ถูกเลยขอ สาม อย่างเลยแล้วกัน ทั้งหม่าล่าน้ำดำและซุปกระดูกหมู ในส่วนของน้ำจิ้มก็มีให้เลือกแบบหลากหลาย จะปรุงเองหรือให้พนักงานมาปรุงให้ก็ได้หมด
ไฮไลท์เด็ดที่สายเนื้อแบบคุณพ่อและคุณแฟนนี่คือต้องร้องว้าวมาจุกๆกับพรีเมียมวากิวใบพายออสเตรเลีย
จัด เนื้อ
เสือร้องไห้และลิ้นวัวอาร์เจนตินา แล้วมาถึงร้านหม่าล่าทั้งทีจะขาดไส้เป็ดและฟองเต้าหู้ไปได้ยังไง ไส้เป็ดนี่คือดีงามมาก เคี้ยวแล้วกรุบกรุบกรอบกรอบสู้ฟัน บอกได้เลยว่า yummy สุดๆ
คนชอบซีฟู้ดก็ไม่ต้องห่วง เพราะร้านเขายกขบวนมาให้ ทั้งปลากระพงหมึกสายหอยนางรมหอยแมงภู่และแมงกะพรุน และยังมีลูกชิ้นปลา หรือจะเอาแมงกะพรุนน้ำมันงามาทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยจับใจมากกดสั่งรัวๆกันได้เลย สายหมูแบบคุณแม่และคุณแฟนผมนี่ก็จัดเต็ม ทั้งสันคอสามชั้นคุโรบุตะและขาหมูสไลด์ วัตถุดิบแต่ละอย่างคือพรีเมียมจริงๆ ต้องขอยกนิ้วให้เลย
กินข้าวแล้วต้องตามด้วยหวานตามสไตล์ครอบครัวเรา ของคาวว่าอร่อยแล้วของหวานนี่ก็ต้องยกให้เป็นที่สุด ทั้งปิงเฟิ่นหมาเหวียนขนมข้าวเหนียวน้ำตาล หมั่นโถกินกับนมข้นหวานนี่ก็เด็ด เรียกว่ากินกันจนเหนื่อยปิดจบมื้อนี้แบบ perfect ไปเลย
ร้านสวยบรรยากาศดีวัตถุดิบพรีเมียมสดใหม่ในราคาที่เข้าถึงได้แบบนี้แถมยังใส่ใจพ่อหมาแม่หมาเอาลูกๆมาทานได้ด้วย จะมีอะไรดีไปกว่า แนะนำให้รีบพุ่งตัวมาทานหมาล่าอร่อยๆกันได้เลย ที่ MJ HOTPOT นะครับ
มาทานมาเที่ยวกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย